สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชาวพีคกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ PEAKTIME รวมข่าวเด่นรอบสัปดาห์ คลิปนี้ค่ะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามทุกประเด็นร้อนเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้ที่ผ่านมา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ตาม ไม่ว่าคุณจะพลาดข่าวจากที่ไหนมา ที่นี่ค่ะ เรารวบรวมเอาไว้ให้แล้วครบจบในที่เดียวไล่เลียงเหตุการณ์สำคัญวิเคราะห์มุมใหม่ๆที่น่าสนใจในไม่กี่นาที ไม่ว่าคุณจะทำกับข้าวจ่ายตลาดหรือว่าทำธุระอะไรอยู่ เปิดฟังได้ไม่เสียเวลา หากพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เขมรปากพาซวยค่ะท้าเวียดนามปิดด่านเหมือนไทย ถูกตัดขาดทุกระบบ ส่อดับทั้งประเทศ หลังจากที่เวียดนามค่ะได้เร่งนำพลเมืองเวียดนาม สามสิบสาม คนกลับประเทศ หลังพบว่าเป็นเหยื่อค่ายสแกมในพนมเปญ ซึ่งถูกหลอกให้ทำงานในศูนย์โทรหลอกลงทุนคริปโต และสแกมโรแมนซ์ ล่าสุดชาวเน็ตกัมพูชาปากแจ๋วอีกแล้วค่ะ เรียกร้องให้ปิดด่านกับเวียดนามไปเลย สืบเนื่องจากวันที่ สิบแปด ตุลาคมค่ะ เพจคัดข่าวได้โพสต์ข้อความถึงจุดยืนของเวียดนามต่อขบวนการสแกมเมอร์ของกัมพูชา โดยระบุข้อความว่าเวียดนามประกาศยกระดับปราบสแกมเมอร์ในกัมพูชาอย่างเป็นทางการค่ะ ท่ามกลางเงาอาชญากรรมไซเบอร์ที่แผ่คลุมชายแดนอินโดจีนเวียดนามขยับหมากสำคัญ ยกระดับปฏิบัติการจัดการขบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชา สัญญาณชัดว่าฮานอยเนี่ยไม่เอาด้วยค่ะ กับอาชญากรรมข้ามชาติที่ซ่อนอยู่ใต้เส้นทางการเมืองอีกต่อไป กระทรวงการต่างประเทศเวียดนาม แถลงเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยพรมทูหัง โฆษกกระทรวงเผยว่าได้เร่งนำพลเมืองเวียดนาม สามสิบสาม คนเนี่ยกลับประเทศ หลังพบว่าเป็นเหยื่อค่ายสแกมในพนมเปญ ซึ่งถูกหลอกให้ทำงานในศูนย์โทรหลอกลงทุนคริปโต และสแกมโรแมนซ์ พร้อมยืนยันว่าเวียดนามเองค่ะกำลังประสานอย่างแข็งขันกับพันธมิตรในภูมิภาค เพื่อสร้างกลไกร่วมปราบอาชญากรรมไฮเทคข้ามชาติค่ะ แม้ยังไม่มีการเปิดเผยพันธมิตรโดยตรง จะเป็นไทยเกาหลีที่กำลังจับมือกัน หรือจะเป็นอะไร แต่แหล่งข่าวทางการทูตในฮานอยนะคะ ได้มีการออกมาระบุว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เนี่ยแตกต่างจากเดิมค่ะ เพราะเป็นครั้งแรกที่เวียดนามใช้ถ้อยคำเชิงรุกต่อกัมพูชา ประเทศที่เคยเป็นมิตรใกล้บ้านและเป็นตลาดแรงงานสำคัญของคนเวียดนามกว่าแสนคนเลยทีเดียว สัญญาณเริ่มชัดตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ เมื่อทางการกัมพูชาบุกจับผู้ต้องหาจำนวน แปด คน รวมผู้หญิง สาม คน ชาวเวียดนามในพนมเปญ พร้อมประกาศส่งมอบเหยื่ออีก สามสิบสาม รายคืนประเทศ ซึ่งสื่อเวียดนาม พลัส หรือแดนทรี รายงานตรงกันว่าเป็นผลจากแรงกดดันทางการทูตโดยตรงจากฮานอยค่ะด้าน ยู เอ็น โอ ดี ซี ประเมินว่าขณะนี้ในกัมพูชามีค่ายสแกมกว่า ห้าสิบสาม แห่ง ใช้แรงงานทาสระหว่าง หนึ่งแสน ไปจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และสร้างรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่ สองพันห้าร้อย ล้านต่อปี คิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี กัมพูชา โดย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมดเป็นชาวเวียดนามค่ะ ปัญหานี้กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนในภูมิภาค เมื่อเวียดนามเริ่มแสดงท่าทีตัดขาดจากขบวนการที่โยงถึงนักธุรกิจและเจ้าหน้าที่ระดับสูงในพนมเปญ หลังจากที่ Prince Holding Group นะคะของเยนซีถูกสหรัฐอเมริกาและอังกฤษแซงชั่นเมื่อ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ยึดบิตคอยน์มูลค่ารวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฐานเป็นศูนย์กลางฟอกเงินจากอาชญากรรมไซเบอร์ โดยนักวิเคราะห์ค่ะจาก Diplomat มองว่าฮานอยค่ะกำลังใช้การปราบสแกมเป็นหมากทูตใหม่ และเพื่อฟื้นภาพลักษณ์ผู้นำภูมิภาคด้านความมั่นคงทางไซเบอร์ และตัดตัวเองออกจากเครือข่ายมืดที่เสี่ยงกระทบชื่อเสียงในสายตานานาชาติ โดยเฉพาะเมื่อเวียดนามเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของกัมพูชา คิดเป็นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ ท่าทีดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันเท่านั้น หลังจากที่ไทยและเกาหลีใต้ลงนามความร่วมมือกับเอเชียนโพลเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อตัดสัญญาณไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตของค่ายสแกมในสีหนุวิลและปอยเปต ซึ่งอำนาจอาจจะกลายเป็นแนวร่วมใหม่ของเวียดนามในการกดดันพนมเปญค่ะ แม้รัฐบาลฮุนมาเน็ตจะประกาศจับกุมผู้ต้องหามากกว่า สามพันสี่ร้อย คน ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ Amnesty International และ ซี เอส ไอ เอส เห็นตรงกันว่าการลงดาบยังอยู่ที่เหยื่อมากกว่าผู้บงการ และยังไม่มีหลักฐานว่ารัฐบาลจะจัดการกับเครือข่ายในระดับบนได้จริงค่ะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดจึงไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือพลเมืองเวียดนาม แต่เป็นการประกาศจุดยืนใหม่ค่ะ ว่าฮานอยจะไม่ยอมให้แรงงานของตนถูกลากเข้าสู่สนามมืดที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์สกปรกอีกต่อไป สัญญาณทางการทูตที่อาจจะบ่งชี้ว่าเวียดนามเนี่ยเริ่มถอนตัวออกจากความเงียบ และพร้อมที่จะพูดเสียงดังในเกมอาชญากรรมข้ามชาติที่กัมพูชานั้นกำลังจมอยู่ค่ะ ล่าสุดทางเพจยังได้โพสต์ข้อความถึงการตอบโต้ของกัมพูชา โดยบอกว่าชาวเน็ตกัมพูชาเรียกร้องปิดด่านกับเวียดนามไปเลย หลังจากทางการเวียดนามโดยกระทรวงต่างประเทศพมทูหัง โฆษกกระทรวงเผยว่าได้เร่งนำพลเมืองเวียดนามจำนวน สามสิบสาม คนกลับประเทศ หลังพบว่าเป็นเหยื่อค่ายสแกมในพนมเปญ ซึ่งถูกหลอกให้ทำงานในศูนย์การโทรหลอกลวงลงทุนคริปโต และสแกมโรแมนซ์ พร้อมยืนยันว่าเวียดนามกำลังประสานอย่างแข็งขันกับพันธมิตรในภูมิภาค เพื่อสร้างกลไกร่วมปราบอาชญากรรมไฮเทคข้ามชาติค่ะ ชาวเน็ตกัมพูชาหลายคนค่ะต่างแสดงความไม่พอใจ และเรียกร้องให้รัฐบาลปิดด่านกับเวียดนามไปเลย เพื่อศักดิ์ศรีของชาวกัมพูชา ท้ายสุดเนี่ยเขาจะเหลือเพื่อนกี่คนแล้วเนี่ยคะ
มันไปให้สุดค่ะ กัมพูชาไม่สะท้านต่างชาติแห่แบนไม่มาเที่ยวอวดยอดผู้โดยสารใช้เวลา สอง ปีสนามบินเสียมราฐมีนักท่องเที่ยวมาเยือนถึง สองจุดเจ็ด ล้านคน เรียกได้ว่ากัมพูชาถึงกับต้องหั่นราคาที่พักราคาตั๋วเครื่องบินเพื่อแลกกับการให้นักท่องเที่ยวเดินทางมายังประเทศตนเองพอหลังจากเปิดสนามบินใหม่ได้ไม่นานไฟล์บินเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะนะคะเหมือนกับที่โปรโมทไว้นับตั้งแต่มีประเด็นฉาวบ่อยๆเกิดขึ้นที่สนามบินเตโชตั้งแต่การโกงน้ำหนักกระเป๋าครั้งก่อนทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติต่างแชร์เตือนภัยต่อๆกันจนรุมยี้เขมรว่าจะเป็นประเทศที่ไม่เดินทางมาเด็ดขาดบวกกับกระแสโดนเกาหลีใต้แบนช่วงนี้ไม่ให้พลเมืองเดินทางมาเขมรยิ่งทำให้ยอดนักท่องเที่ยวซบเซารายได้น้อยลงจากที่กัมพูชาพยายามโปรโมทการท่องเที่ยวที่นครวัดหวังจะโกยรายได้ช่วงสิ้นปีเป็นอันต้องจบลงค่ะเมื่อภาพลักษณ์ของสนามบินเตโชกำลังเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กัมพูชาก็เลยแก้เกมด้วยการอวดสนามบินเสียมราฐแห่งใหม่หรือที่มีชื่อเป็นทางการว่าท่าอากาศยานนานาชาติเสียมราฐอังกอร์โดยทำการโอนย้ายจากสนามบินแห่งเดิมที่ปิดตัวลงไปมาใช้สถานที่ใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาเดิมทีสนามบินนี้ก็เงียบเหงาเพราะไทยสั่งห้ามทุกเที่ยวบินมาลงที่เขมรในสนามบินนี้เพื่อตัดขาดห้ามคนมาเข้าคาสิโนเขมรจนเขมรดิ้นพล่านไปพักใหญ่แต่ครั้งนี้ค่ะเขมรกลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมไม่สะทกสะท้านแม้ชาติอื่นๆจะไล่แบนไม่ให้นักท่องเที่ยวของประเทศตนเองเดินทางมาแต่สื่อเขมรอย่างกัมพูชาทแมเดลี่ค่ะได้รายงานว่านับตั้งแต่เปิดตัวในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่าอากาศยานนานาชาติเสียมราฐอังกอร์รับผู้โดยสารขาออกมากกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคนและเที่ยวบินเกือบ สามพัน เที่ยวบินตามรายงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการบินพลเรือนโดยในเมาฮาวานค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการบินพลเรือนได้เข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองครบรอบ สอง ปีของการเปิดใช้ท่าอากาศยานนานาชาติเสียมราฐในพิธีดังกล่าวยังมีการเปิดตัวรูปปั้นวันหมอและรูปปั้นนายชีตะวันเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสะพานแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการเชื่อมโยงกัมพูชากับโลกกว้างและจะเป็นเสาหลักในการดำรงชีวิตภาคการท่องเที่ยวของกัมพูชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการบินพลเรือนเปิดเผยว่าสนามบินนานาชาติเสียมราฐอังกอร์มีส่วนช่วยในการพัฒนาและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของสนามบินในกัมพูชาและได้กระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเขามั่นใจว่าเสียมราฐจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคุณภาพดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านคนนักท่องเที่ยวประมาณ สิบ ล้านคนต่อปีสร้างงาน หนึ่งจุดหก ล้านตำแหน่งและสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจของประเทศประมาณ ห้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบห้า ซึ่งนั่นหมายถึงระยะเวลาในอีก สิบ ปีข้างหน้าทั้งนี้ค่ะจากตัวเลขนักท่องเที่ยวของกัมพูชาถือว่าน้อยมากในระยะเวลา สอง ปีแต่มีนักท่องเที่ยวเพียง สองจุดเจ็ด ล้านยังไม่เพียงพอที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศได้เพราะตอนนี้หลายคนต่างก็หวาดผวาเพราะมีคนดังจากทั่วมุมโลกออกมาเตือนภัยว่าคิดให้ดีหากจะไปประเทศนี้เพราะเราตั้งใจไปแบบนักท่องเที่ยวแต่พอมีข่าวจับสแกมเมอร์ก็กลัวว่าหากเดินทางไปถึงจะไม่ได้กลับมาอีกหากกัมพูชายังไม่หยุดทำธุรกิจสีเทาที่ทำให้นักท่องเที่ยวหวาดกลัวก็คงได้แต่นับถอยหลังที่จะเห็นตัวเลขเที่ยวบินตัวเลขนักท่องเที่ยวลดลงอีกอย่างแน่นอนค่ะ